รักชนกสสพรรคประชาชนบอกศาลรัฐธรรมนูญขอลบของงบ1 ล้านแต่ปิดคอมเมนต์ Facebook นะครับแล้วจะเอาเงินไปทำไมครับบอกจะไปสำรวจความเห็นทางออนไลน์แต่ปิดคอมเมนต์ นะครับอันนี้ก็เป็นคำปราศัยคำอภิปรายของท่านสสรักชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับถึงแม้ไม่มีอำนาจบริหารแต่ก็ตรวจสอบ ศาลรัฐธรรมนูญเอาเงินไปทำไม1 ล้านงบ นะบอกว่าจะไปสำรวจความเห็นทางออนไลน์เอาแต่ทำไมปิดเม้นช่ำ นะครับน้องถามนะครับน้องรักชนกเนี่ยถามก็ฝากทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประธานช่วยตอบด้วยเอาไปทำไมงบสำรวจความเห็นแต่ปรากฏว่า Facebook ปิดคอมเมนต์ เนี่ยคล้ายๆลุงตู่เลยเนี่ยสมัยก่อนแกเป็นเนี่ยกลัวคนโดนด่า นะครับ นะ เขียนว่าอะไร limited who can comment on this post นะก็หมายความว่าจำกัดการแสดงความคิดเห็น นะครับของงบแต่ไม่เปิด คอมเมนต์แล้วจะเอา ไปทำไมล่ะงบ นะพรบงบประมาณ68ผ่านฉลุยสภาเทคะแนน309ไม่เห็นชอบ155งดออกเสียง4ส่งต่อวุฒิสภาพิจารณา9-10 กันยา นะครับ ก็คือพูดง่ายก็ ข้างมากก็ลากกันไปฝ่ายรัฐบาลข้างมากก็309ฝ่ายค้านก็มี พรรคประชาชน นอกนั้นก็พรรคเล็กพรรคน้อยนิดหน่อยเพราะส่วนใหญ่แม่งก็จะเป็นพรรคอะไร เป็นพรรครัฐบาลหมดกับพรรครอร่วมรัฐบาล พรรครอเสียบพรรคอะไรนะ พรรคที่เป็นฝ่ายค้านจริงๆจังที่เห็นก็คือพรรคประชาชนและพรรคเป็นธรรมหรืออะไร นะครับ ก็ผ่านไปครับงบประมาณแผ่นดินผ่านเรียบร้อยแล้ว นะก็ไม่รู้ว่ามึงจะเอางบไปทำอะไรกัน นะไปทุจริตคอร์รัปชันกันหรือเปล่าหรือเอาไปหาเสียงหรือทำประโยชน์ให้กับประชาชนคาดหวังอะไรยากยุคนี้ โฆษกกองทัพอากาศแจ้งกรณีคลิปทหารถูกทำร้ายร่างกายนะเป็นเรื่องจริง ก็ดูหน่อยนะครับมันทำร้ายร่างกายอะไรกันหนักหนากันเหลือเกินอ่ะ กูก็ไม่รู้อะไรนะครับทำร้ายร่างกายกันหนักกันหนาเหลือเกินน่ะแล้วก็บอกให้คนไปสมัครไปเกณฑ์ทหารแม่งก็ตบตีอะไรกันไม่ได้เห็นแก่ความเป็นมนุษย์เลย ก็เห็นได้ข่าวว่าทางกองทัพเขาก็ลงโทษแล้ว นะว่ากันไปฮะ กรณีทำร้ายร่างกายทหารกองประจำการ2 คน นะคลิปเคิร์ฟชัดเจน ทำไมมึงโหดกันจังวะ มีอะไรบ้างครับ นะครับข่าวชาวบ้านก็มียายใบ85เนี่ยอายุเท่าแม่ผมเลยอาการหลงลืมญาติประกาศตามหาไม่รู้ไปไหนออกจากบ้านก่อนจะเจอเป็นศพอยู่ในรถเก๋งที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเหตุเกิดสบ.บางบัวทองใครมีญาติผู้ใหญ่ก็เตือนก่อนแม่ผมก็85 86ก็พูดกันไม่รู้เรื่องครับ บอกอย่าไปไหนแกก็จะไปก็ไม่รู้จะทำยังไงละคนเราคนแก่เนี่ยบางทีมันยิ่งแก่ก็ยิ่งดื้อนะพูดก็ไม่รู้เรื่อง นี่ผมก็กลับมาบ้านเนี่ยมาดูแลแม่เนี่ย แล้วก็ดูแลไอ้เฮงไอ้ไร นะครับว่าเนี่ยมึงต้องดูแลแม่กูด้วยนะกูเลี้ยงมึงมา10 กว่าปีแล้วไอ้เฮงไก่ไรเนี่ย นะไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวไม่มีประโยชน์นะต้องดูแลแม่กูนะ ก็เป็นข่าวน่าเศร้านะฮะใครมีญาติผู้ใหญ่ก็ดูแลหน่อยนะต้องระวังนะติด GPS ไว้ จะมีปฏิวัติไหมนะครับนะก็ถ้าบ้านเมืองแม่งเละเทะ มีการทุจริตคอร์รัปชันนะ นะครับแม่งก็อาจมีการปฏิวัติได้ต้องไปถามลุงป้อมนะเรื่องปฏิวัติอะไรต่างเนี่ยแกรู้ดี นะหรือไม่ก็ไปถามพลเอกประยุทธ์ว่าสถานการณ์แบบไหนถ้ามีจังหวะแม่งก็ปฏิวัติบ้านเมืองเราอะนะ10 ปีก็ปฏิวัติที พอตังหมดแม่งก็ไปปฏิวัติต่อ นะปฏิวัติเสร็จแล้วก็อยู่ในอำนาจสัก10 ปีรวยแล้วสักพักเงียบไปสักพักปฏิวัติต่อนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะกูก็ไม่ได้เชื่อหรอก นะกูเชื่อไปเดี๋ยวแม่งก็ฟ้องกูอีก นะพี่เดมีทนายความเชียงใหม่สังกัดพี่เดไม่มีกูไม่มีสังกัด นะสำนักงานกูอยู่รามอินทรากับรัชดา36ไม่มีที่อื่นนะ เจอรัฐบาลชุดนี้คิดถึงลุงตู่ครับคือลุงตู่เนี่ยยังไงไงแม่งก็ไม่โกงอ่ะ ไม่โกง และไม่ทำอะไรที่แม่งทำลายชาตินะก่อหนี้ก่อสินอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์คือลุงตู่ยังไงผมว่าแม่งก็ดีกว่ารัฐบาลชุดนี้ หนี้ครัวเรือนก็หนักหนี้สาธารณะก็หนักแล้วแม่งก็กู้เข้าไปกู้เข้าไป นะครับนะกู้เข้าไป นะ เลี้ยงคนแก่ยิ่งกว่าเด็กค่ะประสบการณ์เจอมาแล้ว นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นคนแก่นี่ก็ต้องระวังดูข่าวแล้วก็น่าเป็นห่วงนะ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องคดีความที่น่าสนใจนะครับ นะครับ อันนี้คดีน่าสนใจนะครับ ศาลอุทธรภาค 7นะครับเมื่อวานนี้ศาลอุทธรภาค 7นะครับพิพากษากลับยกฟ้องป้าวันธนา กรณีตะโกนไล่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่บ้านโป่งราชบุรี ศาลชั้นต้นจำคุกจำได้ไหม ศาลอุทธรณ์ชี้ว่าการกระทำของตำรวจใช้มือปิดปากและนำตัวจำเลยออกจากพื้นที่ เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญก็คือพูดง่ายประชาชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ด่ารัฐบาลได้เต็มที่พูดง่ายแล้วกันกูแปลภาษาไทยให้เลย นะ ไปตะโกนขับไล่ประยุทธ์นะเป็นการแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญสามารถวิพากษ์วิจารณ์ขับไล่ประยุทธ์ได้นะครับจำเลยเป็นเพียงหญิงอายุ62ปีก็พอๆกับกูนี่แหละ ที่ไม่ยอมไปยืนในจุดที่พนักงานตำรวจกำหนด นะเขาบอกว่านะให้ประชาชนไปต้อนรับทางอื่น โดยไม่ปรากฏว่าจะก่อความไม่สงบหรือ รุนแรงแค่แหกปากอย่างเดียวพูดง่าย นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่5กันยายน 2567 เมื่อวานนี้ เวลา 9 นาฬิกาศาลแขวงราชบุรีได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรภาค 7ในกรณีของวันธนาโอทองประชาชนวัย 63 ในจังหวัดราชบุรี นะไปยืนรอขบวนประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนั้นเป็นนายกลงพื้นที่ ตะโกนด่าตะโกนวิพากษ์วิจารณ์การทำงาน เมื่อวันที่ 13 มีนา 65666 นะครับก่อนหน้านี้ศาลแขวงราชบุรีพิพากษาจำคุกเต็มอัตรา6 เดือน 10 วันปรับ 1,000 ยังไม่รอลงอาญาใน3ข้อหา ไม่ฝ่าฝืนคำสั่งส่งเสียงดังต่อสู้ขัดขวาง เจ้าพนักงานก่อนศาลให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ นะครับจำได้นะ โอ้โหที่จับมีกลางร่มเลยปิดปากปิดจมูกครับปรากฏศาลอุทธรภาค 7ยกฟ้องว่าการตะโกนขับไล่ประยุทธ์เป็นสิทธิ์ของประชาชนเพราะนั้นเราจะไล่ทักษิณไล่ นายกอิงทำได้ครับ นะครับก็ขอบคุณศาลอุทธรภาค 7ครับ ประชาชนจงเจริญ ประชาชนจงเจริญนะครับ เพราะนั้นเราจะไปขับไล่นายกอิงทำได้ครับขับไล่รัฐมนตรีทำได้ครับ จะแหกปากเสียงดังแค่ไหนทำได้ครับ ศาลอุทธรภาค 7พิพากษานะครับว่า เนี่ยการตะโกนไล่ประยุทธ์นั้น ทำได้การจะไปเอามือปิดปากกลางร่มไม่ให้เห็นกดเขาจนเป็นลมหมดสติไปเนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพ นะเท่ากับเป็นการปิดปากประชาชนในแม่งปิดปากจริงๆแล้วปิดเลย นะครับแล้วนะซึ่งรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นะ การกระทำของจำเลยป้านาไม่มีความผิด นะครับก็ยกฟ้องนะครับ นะฮะ เนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าป้านาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ นะ ในส่วนการดำเนินคดีกับเจ้าที่ตำรวจที่ใช้กำลังควบคุมตัวป้า วันธนาจนได้รับบาดเจ็บในข้อหาทำร้ายร่างกายหน่วงเหนี่ยวกักขังซึ่งป้าวันธนาไปแจ้งความเอาไว้ ยังอยู่ในขั้นตอนที่ทางตำรวจส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินการไต่สวน ก่อนหน้านี้เจ้าที่ปปช.แจ้งว่าจะรอผลของคำพิพากษา ก่อนนะครับเพราะว่าในเมื่อศาลอุทธรณ์ตัดสินแบบนี้แล้ว ตำรวจเหล่านี้แม่งก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางกันตำรวจหญิงหลายคนเนี่ยก็เตรียมตัวเข้าคุกกันนะ เพราะในเมื่อศาลสูงเขากลับคำพิพากษาของศาลแขวงแล้วอะ หลักกฎหมายเนี่ย ก็ต้องยึดคำพิพากษาของศาลสูงเพราะฉะนั้นในเมื่อศาลสูงบอกว่าตำรวจทำผิด ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทำเกินกว่าเหตุลิดรอนสิทธิเสรีภาพ นะปิดกั้นปิดปากประชาชนเสรีภาพในการด่ารัฐบาลเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นขับไล่ประยุทธ์ขับไล่นายกเป็นเสรีภาพของประชาชน ตำรวจไปจับเขาเอากางร่มแล้วก็กระทำความรุนแรงแม้ก็157ก็ติดคุกก็จริง ยินดีต้อนรับสู่เรือนจำ นะครับพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนั้นแม่งทำได้เต็มที่พี่เดก็วิจารณ์แม่งเช้าเย็นเลย เต็มที่ครับ นะถ้าเป็นนายกแล้วมึงกลัวการวิพากษ์วิจารณ์กลัวเขาด่ากลัวเขาอะไรต่างมึงลาออกไป นะ นะลาออกไปไปเลี้ยงลูกพาลูกไปเที่ยวอะไรก็ว่าไป นะหรือไปเดินเล่นหรือไปเที่ยวฮ่องกงไปเพราะฉะนั้นนายกอิงก็เหมือนกันนะครับเข้ามาบริหารประเทศเขาจะด่าว่าครม.สืบสันดานอะไรก็ต้องฟังครับ เขาจะร้องเรียนจะด่าจะอะไรก็ต้องฟังถ้าทนฟังไม่ได้ก็เป็นไงออกไป นะครับเนี่ยกรณีป้า เนี่ยชัดเจนเลยนะครับก็ยินดีกับป้าด้วย กว่าชนะคดีได้แม่งครับเป็นงานเหนื่อยเลยป้ากู <laughs> ป้าเหนื่อยเลยเนี่ย ยินดีกับป้าด้วยนะจุกรู จุกรูจุกรู จุกรูนะ หน้าย่นเลยเนี่ยกว่าจะชนะคดีเนี่ยหน้าย่นเลยนะป้านะ ต้องสู้ครับ นะเดี๋ยวแสดงความยินดีหน่อย ยินดีกับป้าด้วยครับ เมื่อศาลสูงพิพากษาว่าป้าไม่มีความผิดตำรวจมีความผิดดังนั้นปปช.ต้องเร่งดำเนินคดีกับตำรวจนะครับจะได้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับกรณีนี้น่าจะผิดมาตรา157เพราะคำพิพากษามันชัดเจนอยู่แล้วครับ เนี่ย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับยินดีกับป้าเลย นะครับนี่คดีนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวครับ คดีนี้ตำรวจต้องถูกดำเนินคดีมาตรา157แน่นอนครับเพราะคำพิพากษาชัดเจน ชัดเจนเลยนะ ชิบหายแน่ตำรวจ พวกนี้ก็คอยสพคอยเอาอกเอาใจ พวกนักการเมืองแม่งก็หมดอำนาจไปลุงตู่ก็ไปเป็นองคมนตรีแล้วส่วนไอ้พวกนี้สพเอาอกเอาใจ พลเอกประยุทธ์ พอมีเรื่องแบบนี้มาก็พวกมึงก็เตรียมติดคุกกัน นะเตรียมติดคุกติดตารางกันไปกูก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับเวรกรรมของพวกมึงนะ